สวัสดีจ้ะพี่ๆจ๋าวันนี้มาพบกับช่องเศรษฐีพระเครื่องนะจ๊ะพี่ๆวันนี้เรามาพบกันเป็น EP ที่ 32 แล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งให้กับช่องเศรษฐีพระเครื่องด้วยนะจ๊ะพี่ๆ วันนี้มีมาให้พี่ๆรับชม 50 กว่ารายการเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า วันนี้ไม่มีรายการพิเศษนะจ๊ะพี่ๆ ค่าส่งเหมาๆ50 บาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยนะจ๊ะพี่ๆ หากพี่ๆท่านใดสะดวกโอนโอนได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแต่ถ้าพี่ๆท่านใดไม่สะดวกโอนก็เรียกเก็บปลายทางได้เช่นกันจ้ะพี่ๆ นี่คือช่องทางการติดต่อนะจ๊ะพี่ๆจ๋า หากพี่ๆท่านใดสนใจเชิญแอดไลน์ด้วย QR Code หรือเบอร์ 0801929687 ได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเราไปรับชมรายการที่ 1 กันได้เลยจ้ะพี่ๆ ขออนุญาตซูมนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่ 1จ้ะพี่ๆจ๋าเป็นพระปิดตานะจ๊ะพี่ๆนี่ อยู่ในตลับแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆนี่ ดูให้ถูกใจก่อนแล้วค่อยทักค่อยโทรเข้ามาปิดกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่ 2นะจ๊ะพี่ๆ นี่เป็นรูปหล่อนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า อาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะจ๊ะพี่ๆ ทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่ 3จ้ะพี่ๆนี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋านี่เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ นี่ อย่าลืมจำหมายเลข EP หมายเลขรายการกันเข้ามาด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า EP นี้เป็น EP ที่ 32 นะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่ 4จ้ะพี่ๆจ๋าเป็นพระปิดตานะจ๊ะพี่ๆ นี่ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่5นะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ เป็นหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่ๆนี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่6นะจ๊ะพี่ๆ เป็นหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่7จ้ะพี่ๆจ๋า นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ หากคลิปวิดีโอไม่ชัดสามารถแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่8จ้ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า นี่ ต่อไปเป็นรายการที่9นะจ๊ะพี่ๆ นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่10นะจ๊ะพี่ๆ เป็นหลวงพ่อคง หลวงพ่อแดง แล้วก็หลวงพ่อคูณนะจ๊ะพี่ๆนี่อยู่ด้วยกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ มีองค์เดียวนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ใครไวใครได้นะจ๊ะพี่ๆนี่ ต่อไปเป็นรายการที่11จ้ะพี่ๆนี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่12นะจ๊ะพี่ๆ เป็นรูปหล่อนะจ๊ะพี่ๆนี่อยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่13นะจ๊ะพี่ๆ นี่ เป็นหลวงพ่อพรหมนะจ๊ะพี่ๆนี่ อยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นรูปหล่อนะจ๊ะพี่ๆ นี่ ข้างหลังประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ดูให้ถูกใจก่อนแล้วค่อยทักค่อยโทรเข้ามาปิดกันนะจ๊ะ ปิดแล้วไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ ขอคนรับของด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ไม่ปล่อยให้ของตีกลับนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่14จ้ะพี่ๆจ๋า นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่15จ้ะพี่ๆ เป็นหลวงปู่สุขนะจ๊ะพี่ๆนี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่16จ้ะพี่ๆจ๋า นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ พี่ๆท่านใดสะดวกโอนโอนได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า พี่ๆท่านใดไม่สะดวกโอนเรียกเก็บปลายทางได้เช่นกันนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่17จ้ะพี่ๆจ๋านี่ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ อย่าลืมนะจ๊ะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเศรษฐีพระเครื่องด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่18จ้ะพี่ๆ เป็นพระปิดตานะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่ ข้างหลังเป็นราหูอมจันทร์นะจ๊ะพี่ๆนี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่19จ้ะพี่ๆ เป็นพระครูแดงนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ใครไวใครได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะจ๊ะพี่ๆ ฝาก support ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าช่องเศรษฐีพระเครื่องนะจ๊ะพี่ๆ ฝากคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่20นะจ๊ะพี่เป็นงั่งจ้ะพี่ๆจ๋านี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่21นะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ ดูให้ถูกใจก่อนแล้วค่อยทักค่อยโทรเข้ามาปิดกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแล้วก็อย่าลืมจำหมายเลข EP หมายเลขรายการด้วยนะจ๊ะพี่ๆ EP นี้เป็น EP ที่32นะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่22จ้ะพี่ๆจ๋า เป็นหลวงพ่อแดงนะจ๊ะพี่ๆนี่ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า นี่ ต่อไปเป็นรายการที่23นะจ๊ะพี่ๆเป็นเต่านะจ๊ะพี่ๆนี่ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่24นะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่ เก่ามากเลยนะจ๊ะพี่ๆ หลวงพ่ออะไรหนูก็ไม่แน่ใจนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่ เก่ามาก พี่ๆท่านใดชอบเหรียญเก่าๆแบบนี้เข้ามาปิดกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ ต่อไปเป็นรายการที่25นะจ๊ะพี่ๆเป็นสมเด็จนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่26จ้ะพี่ๆ นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ นี่ เป็นรูปหล่อนะจ๊ะพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่27นะจ๊ะพี่ๆ นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า นี่ ดูให้ถูกใจก่อนแล้วค่อยทักค่อยโทรเข้ามาปิดกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อย่าลืมจำหมายเลข EP หมายเลขรายการกันเข้ามาด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่28นะจ๊ะพี่ๆ เป็นรูปหล่อจ้ะพี่ๆ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่29นะจ๊ะพี่ๆ นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ นี่ ต่อไปเป็นรายการที่30จ้ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า นี่ ค่าส่งเหมาๆ50 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ทุกรายการ100 บาทเท่านั้นเลยจ้ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่31นะจ๊ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆนี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่32นะจ๊ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋านี่ หากคลิปวิดีโอไม่ชัดสามารถแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะจ๊ะพี่ๆ นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่33จ้ะพี่ๆ นี่ อยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่เหรียญสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ เป็นหลวงพ่อแพรนะจ๊ะพี่ๆนี่ ต่อไปเป็นรายการที่34จ้ะพี่ๆ นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า อาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะจ๊ะพี่ๆจ๋าทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะจ๊ะพี่ๆ นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่35นะจ๊ะพี่ๆนี่ เป็นพระลีลานะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ นี่ ต่อไปเป็นรายการที่36นะจ๊ะพี่ๆนี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อไปเป็นรายการที่37จ้ะพี่ๆเป็นสมเด็จนะจ๊ะพี่ๆนี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆนี่ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆต่อไปเป็นรายการที่38จ้ะ เป็นหลวงพ่อรวยนะจ๊ะพี่ๆนี่ ขออภัยจ้ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆต่อไปเป็นรายการที่39นะจ๊ะพี่ๆเป็นสมเด็จจ้ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆต่อไปเป็นรายการที่40นะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่ เป็นสมเด็จเหมือนกันนะจ๊ะพี่ๆสมเด็จปกโพนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋ามีท้าวเทพสุวรรณอยู่ข้างหลังนะจ๊ะพี่ๆนี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆต่อไปเป็นรายการที่41จ้ะพี่ๆจ๋า นี่เป็นหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่ๆนี่ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่42นะจ๊ะพี่ๆ นี่ เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่43จ้ะพี่ๆ นี่ เก่ามากเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า มองไม่เห็นชื่อพระเลยนะจ๊ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่44จ้ะพี่ๆจ๋า เป็นหลวงปู่สวงนะจ๊ะพี่ๆนี่ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่45จ้ะพี่ๆ นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ อย่าลืมจำหมายเลข EP หมายเลขรายการกันเข้ามาด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า EP นี้เป็น EP ที่32นะจ๊ะพี่ๆ จำหมายเลข EP ให้ถูกด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่46จ้ะพี่ๆนี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า นี่ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่47จ้ะพี่ๆ นี่ เป็นรูปหล่อนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ หลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆนี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆต่อไปเป็นรายการที่48นะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ นี่ ต่อไปเป็นรายการที่49นะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นเบี้ยนะจ๊ะพี่ๆนี่ เป็นเบี้ยหลวงปู่เจือนะจ๊ะพี่ๆนี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่50นะจ๊ะพี่ๆจ๋าขออภัยจ้ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า นี่ นี่ นี่สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่51จ้ะพี่ๆนี่ เป็นหลวงพ่ออีนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่ นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆนี่มาพร้อมถุงแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่52นะจ๊ะพี่ๆนี่ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อจงนะจ๊ะพี่ๆนี่ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆนี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่53นะจ๊ะพี่ๆเป็นหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า แล้วทั้งหมด53รายการก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเศรษฐีพระเครื่องด้วยนะจ๊ะพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะพี่ๆ หากพี่ๆท่านใดสนใจเชิญแอดไลน์ด้วย QR Code หรือเบอร์ 0801929687 ได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวัสดีจ้า